มีอยู่ประมาณ3-4คน
โอ้ที่ว่าประจำน้ำน้องเบ
อืม
แม่นที่
ลตลอด
อืม
ประจำ
อืมครับครับ
ที่อันงวด372เขาเจ้าก็ได้เพราะว่า
โอ
อืม
เขาเจ้าประจำ
้ค่ะค่ะ
อืมครับแม่นแม่นเพื่อจะติดตามประจำเนาะ
ดีใจนำเนาะ
แม่นเขาเจ้า
ครับ
ติดตามประจำ
ครับผม
ค่ะ
เขาเจ้า
ครับสวัสดีครับน้องเบลครับ
ครับสวัสดีครับน้องเบล
อืม
สวัสดีค่ะ
เอาบัดนี้ก็สิได้มาตาม
โค้งสุดท้าย
ติดตามชมโค้งสุดท้ายของน้องเบลเนาะครับเนาะ
ครับ
เพิ่นสิมีให้ทั้งลาวทั้งน้อยทั้งไงนะครับเด้อสลับไปพร้อมๆกัน FC เข้ามาแล้วก็ฟัง เพิ่นสิเว้าให้ฟังนะว่าเพิ่นฝันอันไหนแน่นะครับเนาะ เพิ่น เฮ็ด จัดอีหยังแน่เพิ่นจุด เลขธูปบอกครับเพื่อใดอีหยังก็ฟังจากปากของน้องเบลนะครับเด้อเอาเชิญน้องเบลครับ
ครับ ก็ เลขก็ที่ตามบอกไป ของเบิกทรัพย์นาคีนะครับ
ครับ
ก็เป็นเลขธูปบวงสรวงกับมื้อนั้นแหละ
โอ้ โอ้บวงสรวงนี่เฮามีงานไหนครับน้องเบลก็ได้บวงสรวง
ก็เป็นออกพรรษาครับ
อ๋อออกพรรษา
ออกพรรษาเพราะว่าขึ้นเศียรปู่เศียรย่าแล้วแล้ว
อืม
ก็เลยได้
อ๋อขึ้นแล้วบ่เสียนปู่เสียนยา
ก็ขึ้นแล้วเด้อครับ
ติอืมมาบ่ทันเนาะครับเนาะ FC เนาะ
ครับ
เอาบ่เป็นหยังบ่ทันกับน้องเบลก็จัดให้คือเก่าครับ
<laughs> ก็เลขธูปก็ตามที่อาจารย์ต้อมได้บอกก็164
164
กับ428
428 อันจุดคนละเทียบ่ครับน้องเบล
ครับ จุดพร้อมกันเลย
จุดพร้อมกันสองอันเลยบ่
แม่นจุดพร้อมกันสองอันเลย
สองอันเลยติโอ้จุดธูป
อยู่เรียงคู่กัน
จุดธูปสองอันเลย
แม่น
คู่กันเลย
เรียงคู่กัน
แล้วบาดนี้ โอ้สิถามอะไรเนาะบาดนี้ <laughs> คือจุดพร้อมกันสองอันเออ
ฝัน ฝันดีแน่บ่ค่ะหลังจากจุดธูป
เออ อ่ะครับหลังจากจุดธูปแล้วบาดนี้เฮา
ก็ฝันเมื่อคืนวานนี้
โอ้ฝัน
แม่น
ดีเนาะครับ
ฝันเมื่อคืนวานนี้ว่าได้ไปร่วมงานบวช
อืมฝันดีตัวนี้
ฝันว่าได้ไปร่วมงานบวชของอันหลวงพี่แต่ว่าเพิ่นบวชแล้วล่ะ
โอ้
เพิ่นบวชแล้วเพิ่นอันบวชก่อนเข้าพรรษาแล้ว
อืมอืมอืม
ก็เลยทักไปหาเพิ่น
อืมอืม
ว่าหลวงพี่เป็นจั่งใดน้อคือฝันเห็น
อืม
ฝันว่าได้ไปร่วมงานบวชแต่ว่าไปร่วมงานบวชน่ะ
อืม
งานบวชนั่นจัดแบบยิ่งใหญ่
โอ
ใหญ่คักใหญ่แน่คนไปบักหลายรถก็เต็ม
้ อืม อ
เต็มวัด
ืมอืมอืมอืม
รถเต็มวัดก็ ถามเพิ่นอันหลวงพี่ อันอายุจักปีแล้ว
อืม
ก็เลยเพิ่นบอกว่า27ปี
โอ้ขอสำคัญอยู่หม่องอายุเด้อครับเด้อ FC ครับอ่า
อายุ
27ปีแล้วก็เกิดพ.ศ.
ครับ
2537
2537อีก
แม่นครับ
อืม โอ้ครับ
ก็ ผมก็27ปีก็เกิดพ.ศ.
โอ้
37พ.
โอ้
ศ. เดียวกันบ่
น้องเบลก็27ปี
แม่นครับ
อื
เกิดพศเดียวกันอีก
ม
แม่นครับ
เอ้าคือสิตรงกันแท้ล่ะ
ตรงอายุเจ้าของพร้อม
ครับตรงอายุแล้วก็ตรงพ.ศ.
อืม อืม
เกิดพร้อม
อืม
อืม
ก็ฝันเห็นเพิ่น เพิ่นบอกว่า
ครับ
โอ้ อั่น บ่แม่นหลวงพี่สิอายุยืนขึ้นบ่ <laughs>
<laughs>
เอาอายุยืนขึ้นเพิ่นว่าสิเนาะ
แม่น ฝันว่าได้ไปร่วมงานบวชแหม
อื
อ๋อครับ
คนบักหลาย
ม
หลายคักอีหลีเต็มลานวัด
อ๋อๆๆ ครับ อืมครับ
รถก็บักหลาย
อืม
คือจั่งแบบว่าเป็นงานใหญ่จั่งซี้ล่ะแต่ว่าบวชเพิ่นผู้เดียว
ที่ อืม โอ
คือ้จั่งเขาเจ้าไปร่วมยินดี ไปร่วมจัด ร่วมอนุโมทนากับเพิ่นนี่นะ
ครับครับครับอืม
แต่ว่าเพิ่นก็บวชแล้วล่ะบวชก่อนเข้าพรรษา
อ้อ เออแต่ว่าเพิ่นที่จริงแล้วเพิ่นบวชแล้ว
แม่นครับเพิ่นบวชแล้ว
อืมแต่ว่า ในความฝันเราว่าคือเพิ่นจั่งเริ่มบวชใหม่
แม่นครับ คือจั่งเพิ่นเริ่มบวชใหม่
โอ้ครับ เออ
คือจั่งเป็นนาคอยู่นี่ล่ะ
อ๋อครับครับ
เป็นนาคอยู่แล้วบัดนี้ก็ได้เวียนรอบโบสถ์อยู่เดะ
โอ้ อือโอ้มีนาคพร้อมเด้อครับเด้อนาคพร้อม
โอ้ มีนาค
ฟังคักๆเด้อมีนาคพร้อมว่าเป็นนาคเด้
ครับ
นาคกับพระ
อครับบ่มันมีพญานาคนะครับเป็นคือก่อนสิบวชเฮาสิต้องเข้านาคก่อนเนาะครับเนาะ
อื
แม่นครับ
เข้านอกนาคก่อน
มมันสิเป็นตัวใดเนาะ
พญานาคเพิ่นห่ม
ว่า
บวชนาค
ขาว
เป็นนาคนี่ก็สิมีเจ็ดแหล้วเนาะคำว่านาคนี่ต้องเป็นเจ็ดเด้
ครับ
บวชนาค
บวชนาค
79
บวชนาค
อืม
8 7 9
เออ
78 79เนาะ
เอาทรงนั้นแล้วก็สิคือทรงนั้นตัวเนาะ
ครับ
อืม
อืม
ก็บ่ถิ้มเจ็ดนะผมว่า
บวชนาค
เออบ่ถิ่มเจ็ดเนาะอืมก็สิมีเจ็ด
อืมเพราะว่ายังบวชนาคคือเก่า
ยังบวชนาคคือเก่าอืม
แม่นครับ ยังบวชยากอยู่
อืม
ยัง อั่น ย่างอ้อมโบสถ์อยู่
โอ
อ้อมโบสถ์สามรอบแล้ว
้
เพิ่นก็หว่าน
อัน ครับอันน้องเบลจำได้บ่ว่าครับว่าวัดนั้นวัดใด
อั่น เป็นจำบ่ได้
อืม
เป็นวัดร้างร้าง แต่ว่า อั่น ได้ไปเยี่ยมเพิ่นอยู่เพิ่นอยู่วัดทาง
ติ
อั่น อิหยังเกาะอาจารย์ต้อม อยู่ทางนาทราย
หน้าซ้าย
แม่น
เออบัดนี้เข้าประเด็นบัดนี้ครับคือสิได้แล้วบัดมองนี้เฮามองช็อตเด็ดคือหยังว่าติคือเลขที่วัดเท่าใดครับรู้จักบ่ครับ
บ่รู้ บ่รู้แหล้ว <laughs>
บ่แม่นหรอกค่ะ
อันนี้ก็บ่รู้คือกัน
เพิ่นน่าสิเน้นอายุ
เออเพิ่นน่าสิเรียนอายุเนาะบ่เพราะว่าเพิ่นบ่
เออเพิ่นน่าสิเน้นอายุ
บ่เน้นอายุก็พ.
รู้จักกันเลขที่วัด
ศ.
ครับอายุกับพศเนาะ
อืมเพราะว่าเพิ่
ครับ
อืม
นเว้าใส่อายุเลยเนาะ
อืม
แม่น
เออ
โอ้537นี่
27 37นี่มันไล่กันได้เด้ค่ะ
เออ ไล่กันนี่ 25
แม่น
แม่น
25 27 37นี่
37
อืมไล่กันได้เด้นี่
อืมคันเฮา ตัดเลข2ตัวเนาะซื้อลอตเตอรี่2ตัวล่างไว้เด้อครับเด้อ FC
แม่นครับ ผมก็ซื้อไว้แล้วล่ะลอตเตอรี่
บ่เอาซื้อไว้แล้วบ่เขาขอเบิ่งแหน่น้องเบลบัดนี้ขอเบิ่งแหน่
โอ้ซื้อตัวใดแน่
ซื้อแต่ อั่น มันได้73
เอาก็ยังดี
บ่
<laughs> 37
อืม
แต่ว่า
อืม
อั่น 37เพิ่งจองนำเขาเจ้าเมื่อกี้นี้
โอ
คน้ที่ซื้อลอตเตอ อั่น มาขายลอตเตอรี่ดู๋ดู๋เพิ่น
อืม
อั่น add เฟซมา
อืม โอ
อืมมักมัน้บ่ค่ะ
แม่น
อืม
มัก37
อืม
37นี่ได้ซื้อไว้แล้วล่ะลอตเตอรี่
อืม
แต่ว่าลอตเตอรี่ก็ซื้อไว้หลายตัวอยู่
อืมอืม
แต่ว่าก็ที่เน้นเน้นก็คือเลขธูป
โอ้เลขธูปเนาะครับเนาะ
แม่น
เลขธูปตัวใดก็ให้ย้ำเลขธูปอีกจักหน่อยครับน้องเบล
146
146นะครับ FC ครับ
แม่น 146 กับ
146
428
428มันมี 2อันเนาะครับเลขธูปเนาะครับเนาะสี่เอ้ามันก็ใกล้เคียงกันตัวเนี่ย28
ครับ
27แม่
แม่น28 27 ใกล้ๆกันหรือเพิ่นสิเน้นตัวนี้ก็
แม่น
อืม
ว่าจัก
อืม
ครับ
แต่ว่าก็อย่าลืม14 ด้วยครับเด้อ
พิจารณาเบิ่งค่ะ
แม่น
14 41ครับ
ค่ะ
นี่ได้แต่73
อืมได้แต่73
โอ้ได้มาแล้ว73
เอาเบิ่งจักหน่อยครับเอาฟิวมาทางนี้เพราะไว้สิบ่ได้ซะบ่เนาะบัดเนาะ
ได้มา 73 เอาเข้าไว้ <laughs> มักนำเพิ่น
<chuckles> เออ 73นี่14
เอา
เอ้า
164
อืม
927 673นะครับ FC ครับ นั่นมันมี27อยู่ด้วยครับ FC นะครับเนาะ
เอาพิจารณาเบิ่ง
673 อีกต่างหากครับเด้ออันนี้ของคือลอตเตอรี่ที่น้องเบลซื้อเอาไว้นะครับเด้อ
ค่ะ
FC ครับ คันมักก็ตามคันบ่มักก็ผ่านนะครับเนาะอันนี้เป็นความ เป็นการ
มีอีกใบหนึ่งพ่อไหว
โอ้อีกใบหนึ่งติ
ยังอีกเพิ่นแม่นเลขทูปเพิ่น
โอ้นี่ 146 ครับ
164
เออ164ครับโอ้ยบอกกลับไปกลับมาเนาะบอลสิออกตัวกลับซะบ่เนาะบัดเนาะ
ค่ะ
<chuckles>
อืม ส่วนมาก
1 7 7 7 1 6 4คือมักตัวทั้งหน้าใช่เหรอ
27บ่ค่ะ
ตองเจ็ดข้างหน้านี่ไหมคือมักทีละเนาะ
อืมเพิ่นก็สิซื้อในความฝันเพิ่นนี่ล่ะเนาะ
เพิ่นซื้อในความฝันนะครับเป็น FC ครับ
ครับ
อาจารย์ต้อมซื้อไว้เบิดแล้ว
ก็ให้ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อ
โอ้ อาจารย์ต้อมดึงเบิดแล้ว
ตาม
อันนี้
ว่าซั่น
แล้ว77
เพียงแต่เป็นแนวทางของน้องบิวให้มา
เจ็ดตามคือเก่า
77 ตามคือเก่า
ซื้อนะครับเนาะ 77ต่างเพื่อก่อนบ่เอายังมีบ่77นี่บาทนี่ให้พ่อไว้เบิ่งเนี่ย
แม่น มี 77ลังน่ะ
<laughs> ลอตเตอรี่เต็มกระเป๋า <laughs>
เต็มแล้ว <chuckles>
จักสิเบิ่งตัวใดดีว่าติ
แต่ว่ามันก็ ตัวเดียว77
โอ้เจ็ดโอ้หลายตัวนี้ไหม
อืม
โอ้มี 66พร้อมครับ66ก็มี77ก็มี36พร้อม
โอ้หลายใบ
โอ้เอาขั้นมักตามน้องบิว เบลก็จัดไปเด้อครับว่า FC คุณนะครับ
อิหยังกันนะ โอ้มีอีกเด้อค่ะลอตเตอรี่มีอีก
7 ตอง7ซ้ำครับ
อืม
เฮ้ยขอแบ่งจักใบบ่ได้บ่น้องเบล
ตองเจ็ดหน้าตองเจ็ดหลัง
พอไหวอยากได้อีกล่ะ
อยากได้อันตอง7ได้ไหม
<chuckles> อันนี้
ครับ
ไปอันคำชะโนดล่ะ
ไปคำชะโนดดิโอ้ได้มาจากคำชะโนดแล้วครับ
แม่น นี่ชุดนี้คือคำชะโนดเบิด
โอ้คำชะโนดหมดเนาะ
โอ้ มาเบิ่งเลขที่ได้มาจากคำชะโนดบัดนี้
โอ้ตอง 6ตอง 7ไป6 3 ตัว7
อื
3ตัว
เพราะว่าอัน
ม
ครับ
ไปอันบูชาองค์ปู่องค์ย่า
โอ้ครับ
อยู่คำชะโนดอันมื้อบวงสรวงหั้นล่ะครับ
ครับ
ชุดนี้ได้มาจากคำชะโนด
แม่นครับ
อันนี้ก็เป็นแนวทางของน้องเบลนะครับเนาะ
ครับ
ส่วนสีเอ็นเล่าวน้อยเด้น้องเบลสิมีให้บ่นี่
ลาวน้อย มื้อนี้ลาวเนาะ
เล่าวจักเล่าวจักน้อยแล้ว
มื้อนี้ลาว
เล่าวมีเล่าวอย่างเดียวบ่มื้อนี้น้อยบ่มีบ่
อืม
มีครับ
มีคือกันหมดเนาะเอาจัดไปครับ
มีคือกันเบิด แล้วแต่
FC
นั่นน้อย
ฟังกันลาวกับน้อยชุดเดียวเนาะมันอยู่นำกันเนาะ
อืม
แม่นครับ
คัน
ลาวกับน้อยมื้อนี้ก็ได้297
297
ครับ
เล่าก็หน่อย
ไปตัดเลนเอาครับ FC นะครับ297ก็ไปตัดเลนเอาครับ
ครับ
297
297
297 สำหรับ
แต่ว่า
ตั้ง
มื้อนี้นะครับเด้อจนฮอดสองทุ่มครึ่งนั่นบ่
ครับ
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่พ่อไหว
มื้อนี้วันที่27เอ้า มาคือเข้ากันเนี่ยล่ะหือ
อ้อเต้อ๋อ
เข้ากันกับ27เมื่อกี้นี่ล่ะ
เอา เข้ากันอีกแล้ว
เข้ากันอีกแล้วตรงเป๊ะอีกแล้วครับบัดนี้
แสดงว่าน้องเบลนี่ สิว่างหน้าว่างหน้าว่าซั่นว่างน้อยว่างลาวนี่แม่นแม่นบ่ค่ะ
เออ เออ
ก็แม่นอยู่เดะครับ <chuckles> ว่า
เขา
อ๋อค่ะ
ก็ได้ดู๋อยู่เทิงลาวเทิงน้อย
เออแต่ว่าสู้งวด แมน FC บอกว่าให้
อ๋อ
บอกเบอร์โทรน้องเบลนะครับ
เบอร์โทร
ขอเบอร์โทรหนะครับเพื่อว่า
ก็
FC เพิ่นจะได้ติดตาม
ครับ 088
088
612
612
6938
6938จดไว้นะครับ FC ครับ
ครับ
จดไว้ครับใส่สมุดไว้
ผู้ใด
เพราะว่าติด
ตามใน อั่น เฟซก็เห็นดู๋แหล้วเพราะว่า
ครับ
อั่นถ้าถูกผมก็เอาลง
อืม
เฟซ
โอ
โอ้ถ้าเฟซของน้องเบลอันไหนนี่ยังครับเฟซยังครับ
้ ค่ะ
เบล อนุชา เป็นภาษา
เบลอนุชาครับนะพิมพ์ครับ
อังกฤษดอก
ครับพิมพ์กับหานะอ๋อเบลอนุชา
โอ้เป็นภาษาอังกฤษ
<chuckles>
<laughs> ว่าไว้เริ่มสิเป็นของภาษาอังกฤษอืม
เออเริ่มสิเป็นฝรั่งแหละครับเดี๋ยวนี้
เริ่มละค่ะเริ่ม
<laughs>
กินกาแฟดูๆเป็นฝรั่ง
ละค่ะเพราะไว้เมากาแฟเด้อค่ะ
<chuckles>
ค่ะเอา
เว้าดูดูเมากาแฟ
แมนแท้ๆของ
ก็
อ่า
แท้
ผู้ติดตามตั้งแต่พู้นน่ะเพิ่นก็ทักมาหาดู๋เพิ่นว่าทัก
อืม ครับ
อืม
น้องเบลมื้อนี้มีนอยตัวใดมีลาวตัวใด
ครับ อืม
อ
ก็ส่งให้เขา
ครับ
ืม
เจ้า เขาเจ้า
มี
โอ้
ถูกนำแหน่เขาเจ้าก็โอนมา
โอ้ครับครับครับสาธุ
โอนมาอั่น
มี
สาธุ
ให้อันนั้น
FC ประจำ
อนุโมทนาสาธุบุญนำ
อยู่เนาะ
แม่น
เด้อครับเด้อ
มี FC ประจำ
มีอยู่ประมาณ3-4 คน
โอ้ที่ว่าประจำน้ำน้องเบ
อืม
แม่นที่
ลตลอด
อืม
ประจำ
อืมครับครับ
ที่ อั่น งวด372เขาเจ้าก็ได้ เพราะว่า
โอ
อืม
เขาเจ้าประจำ
้ค่ะค่ะ
อืมครับแม่นแม่นเพื่อเจ้าติดตามประจำเนาะ
ดีใจนำเนาะ
แม่น เขาเจ้า
ครับ
ติดตามประจำ
ครับผม
ค่ะ
เขาเจ้าก็โอนมาช่วย เพราะบัดยามมีงานอิหยังจั่งซี้เขาเจ้าก็น้องเบลอยากร่วมทำบุญแหน่
เออครับครับครับ
จัก 500จัก200
อาครับ
อ
เขาเจ้าก็โอน
ผมครับ
ื
มา
มค่ะสาธุสาธุ
นี่แหละสายบุญที่แท้จริงเนาะครับเนาะ
เป็นสะพานบุญพร้อม
แม่น
อนุโมทนาสาธุไปพร้อมๆกันนะครับ
ครับ
FC ครับ
ค่ะ
เขาเจ้าว่า อั่น เข้าบ่เข้าจั่งใดก็ร่วมคือเก่า <chuckles>
ครับครับครับแม่นครับเพราะว่า
ค่ะ
เพราะว่าก็มันเป็นแนวบ่รู้เนาะ
เพิ่นอยากทำบุญเนาะ ครับครับ
ว่า
ค่ะ
มันสิออกจั่งใดแหน่
อืมแม่นครับแม่น
ค่ะให้ไว้เป็นแนวทาง FC ต้องพิจารณาเบิ่งอีกรอบเนาะค่ะ
ครับผม ครับ แม่นแม่นครับ
ครับ
ค่ะเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะเฮาก็ก่อนออกเฮาก็มาเก็งกันก่อนล่ะค่ะว่าปรึกษาหารือกันก่อนว่าเลขอาจารย์ใดมาตรงกับอาจารย์ใดแน่เลขตัวใดมาแห้งเนาะ
ครับ แม่นครับ
มักตัวใดเฮาก็ปรึกษากันก่อนจะลงทุนการลงทุนก็มีความเสี่ยง
ครับ
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะเด้อคันมักก็จั่งเอาบ่มักก็ผ่านเด้อค่ะ FC
ครับ แม่นแม่นครับ
ค่ะขอบคุณน้องเบลหลายๆค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะสรุปแล้วเนาะค่ะ FC เนาะเลขน้องเบลโค้งสุดท้ายไฟสุดท้ายนี้เลขธูปจะมีอยู่สองชุด146428เพิ่นความฝันเพิ่นนี่สิเน้นตรงที่อายุเนาะค่ะ27พศกะ2537ค่ะกะเพิ่นตีหน้าเขาบวชใหม่เพิ่นตี7879นะคะแล้วกะ37เนาะที่เพิ่นมักเป็นพิเศษ ถ้ามักนำเพิ่นก็ค่อยเอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะทางช่องเสนอไว้เป็นแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลบ่ได้สนับสนุนในการเล่นการพนันแต่อย่างใด การลงทุนก็มีความเสี่ยง FC ต้องพิจารณาอย่างดีก่อนซื้อนะคะสำหรับมื้อนี้ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ